สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้แม่น้องแจงก็จะมานำเสนอแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเน้นให้แล้วนะคะ ท่านเน้นมาให้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว คลิปที่ผ่านมาแม่น้องแจงก็ได้ปล่อยเป็นคลิปของอาจารย์วันทาไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่น้องแจงก็มานำเสนอตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีสำหรับ FC ที่ติดตามตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ก็ได้แล้วนะคะ มาแล้ว ว่าท่านเน้นตัวไหนเราก็ค่อยมาติดตามรับชมกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมแม่น้องแจงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงด้วยนะคะ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีคลิปที่แล้วแม่น้องแจงก็ได้ปล่อยไปแล้วนะคะ เราก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะคะ ก็คือวิ่ง 8 บนล่างนะคะ ส่วนตัวประกบท่านก็ให้มาก็มี 08 81 83 แล้วก็ 48 นะคะ ไปกับบนล่างแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ส่วนโค้งสุดท้ายของท่านนะคะ ท่านก็เน้นมาให้แล้ว ก็คือวิ่ง 8 ตัวเดิมนะคะ บนล่าง ส่วนผู้ใหญ่ใจดีเน้นมาให้ก็คือ 48 กับ 1 กับ 81 นะคะ 3 ตัว 3 4 8 6 กับ จะผู้ใหญ่ใจดีเน้นมาบอกว่า 6 กับนะคะ 3 4 8 6 กับ ส่วนล่างท่านเน้นให้ 8118 นะคะ ของผู้ใหญ่ใจดี เน้นมาให้แล้ว เน้นแบบเน้นๆแล้วตัวเดียวค่ะ ล่างเน้น 81 บนเน้น 48 ในความเป็นจริงแม่น้องแจงคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนชุดเต็ม นี่นะคะ ชุดเต็มของผู้ใหญ่ใจดี ชุดเต็มก็มี 08 81 83 48 บนล่างไปกลับนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดี ส่วนเน้นแล้วตัดแล้วเหลือ 48 กับ 81 3 ตัวให้ 3 4 8 6 กลับนะคะ เน้นล่างสุดๆเลยค่ะ 81 ไปกลับค่ะ 81 ไปกลับนะคะ แนวทางของท่านก็คือไปกลับนะคะ งวดนี้ 81 ไปกลับค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจง นำเสนอต่อ FC นะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดเต็ม แล้วก็ชุดเน้นนะคะ ชุดเต็มของผู้ใหญ่ใจดีก็คือตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือเน้นแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเน้นแล้วนะคะ ยังไงแม่น้องแจงก็ฝากเป็นแนวทางด้วยนะคะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงนำเสนอต่อ FC นะคะ ยังไงก็ฝาก FC คอยเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็แม่น้องแจงด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้นะคะ ยังไงก็ฝากให้ FC ช่วยพิจารณาด้วยนะคะสำหรับดูดวงนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงผ่านช่องแม่น้องแจงเปิดรับอยู่นะคะ แม่น้องแจงยังเปิดรับอยู่จนถึงวันที่ 25 นะคะ ก็จะปิดรับ ถ้าใครสนใจก็ทักแม่น้องแจงเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางติดต่อก็คือช่องทางดูดวงดูฟรีผ่านช่องแม่น้องแจงนะคะ ใครที่ดู YouTube ช่องแม่น้องแจงผ่านมาเจออยากจะดูดวง ก็นี่เลยค่ะ ทักหาแม่น้องแจงที่ Facebook นะคะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนค่ะ ทักหาแม่น้องแจงได้เลย แม่น้องแจงก็จะบอกวิธีว่าทำยังไงนะคะ ส่วนใครไม่อยากรอคิว เพราะว่าดูกับแม่น้องแจงรอคิวนะคะ เดือนหนึ่งเราเปิดรับ2ครั้ง วันที่2ถึงวันที่10ของทุกเดือน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราก็เปิดรับวันที่18ถึงวันที่25ของทุกเดือนนะคะ ใครที่ไม่อยากรอคิวก็นี่เลยค่ะ Facebook ของอาจารย์ฟีน่านะคะ ติดต่อท่านได้โดยตรงค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเราก็มีให้เหมือนกัน ก็คือเว็บอดวงนะคะ เข้าไปในเว็บอดวงแล้วก็ค้นหาชื่อท่านแล้วก็ทักท่านได้เลยค่ะ ค่าดูเริ่มต้น 90 บาทค่ะ ดวงความรัก ดวงชะตาชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานโชคลาภอะไรก็ลองทักไปหาท่านดูค่ะว่า อะไรแบบไหนแม่น้องแกงก็แค่เป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะคะ แม่น้องแกงไม่รู้ว่า ท่านดูยังไงแบบไหนแม่น้องแกงดูไม่เป็นค่ะแม่น้องแกงโฆษณาเป็นอย่างเดียว <laughs> แม่น้องแกงก็โฆษณาเป็นอย่างเดียวนะคะ ส่วน FC ที่ส่งเข้ามาแล้วก็รอใจเย็นๆนะคะรอใจเย็นๆสำหรับดวงแม่น้องแกงจะตอบกลับทุกคนค่ะไม่ต้องเป็นห่วงแม่น้องแกงไม่ลืมแม้กระทั่งคนเดียวตกหล่น งวดที่แล้วมีพลาดอยู่คนนึงไม่ใช่พลาดค่ะคนสุดท้ายที่แม่น้องแกงจะส่งดวงให้โทรศัพท์มันละพัง ก็เลยส่งดวงให้ท่านช้าไปหน่อย <laughs> ส่งดวงกลับไปให้ FC ช้าไปหน่อยยังไงก็ขอโทษแต่งวดนี้แม่น้องแกงได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วไม่ต้องกลัวพุดเดะ <laughs> คิดว่านะคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมั้งไม่หรอกค่ะบางทีมันใช้งานมากเกินไปทั้งแชททั้งออนทั้งตอบไลน์ทั้งตอบ เฟซบุ๊กทั้งตัดต่อวิดีโอในเครื่องเดียวกันมันก็หนักเหมือนกัน แล้วมีอีกเครื่องนึงเก่าๆเอาไว้บางทีตอบข้อความอย่างเงี้ยออนไลน์อย่างเงี้ย ถ้ามีใครโทรเข้ามาแล้วก็รับไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะ ทำให้เราคอมเมนต์กับตัวอื่นไม่ได้ หมายถึงถ้าแม่น้องแกงรับโทรศัพท์ปุ๊บจะมีข้อความเข้ามาแม่น้องแกงก็ไม่สามารถที่จะตอบข้อความหรือว่าเขียนตอบกับ FC ได้นะคะแม่น้องแกงก็เลย ต้องรีบหาโทรศัพท์เพิ่มอีกรอให้แม่น้องแกง แจ็คพอตก่อนงวดนี้แหละจะซื้อใหม่ <laughs> แม่น้องแกงมีความหวังอยู่เด้อบ่จะบ่มีเด้อเอานี่นะคะเรามาเข้าตัวเลขกันต่อนะคะแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีนะคะชุดเต็มท่านก็ให้มาแล้วแม่น้องแกงก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะก็คือนี่ค่ะชุด ของเราก็คือเน้นแล้วนะคะนี่นะคะคือผู้ใหญ่ใจดีท่านได้เน้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเน้นมาแล้วหางเดียวบน48ข้างล่าง81วิ่งบนล่าง8118ถ้าแม่น้องแกงพิจารณานะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า3 4 8 6กับ จะอยู่ในตัวเลขชุดเต็มของอาจารย์ของผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ3883มีใครคิดเหมือนแม่น้องแจงไหม83กับ348ตัวเลขที่แม่น้องแจงคิดว่าน่าจะ เป็นที่น่าสนใจก็คือ3443นี่ก็น่าสนใจสำหรับ ในสายตาแม่น้องแจงในความคิดของแม่ความคิดเห็นของแม่น้องแจงนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีให้มา3486กับส่วนชุดเต็มของท่านก็มี83 48 ตัวเลขที่เพิ่มเข้ามาก็ไม่มีตัวไหนเพียงแต่กลับเป็น6กลับเท่านั้นก็มี43ตัวเดียวที่เพิ่มเข้ามาในสายตาของแม่น้องแกงคิดว่าคุยให้ฟังเฉยๆนะคะวิเคราะห์ตัวเลขผู้ใหญ่ใจดี เพื่อเป็นแนวทางเผื่อพลาดแค่ตัวเดียวเองท่านเน้นมาให้แล้วดูดีๆสิท่านเน้นมาให้48นะคะท่านเน้นมาให้48กับ81ข้างล่างแล้ว ตัวเลขที่ถ้าออก84หรือว่าถ้า2ตัว8เป็นรัฐบาล2ตัว84ก็จะมี48 84ก็จะมีตรงนี้แต่ถ้าตัวเลขที่มันไม่มีตัวเลขที่ไม่มีในชุดเต็มเนี่ยเห็นไหมก็มีเหมือนเดิม38 83 84 48ตัวเลขที่ไม่มีก็มีอยู่แค่ตัวเนี้ย3กับ4แต่มันก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนเดิมคิดว่ายังไง3 4 4 3อีกสักตัวหนึ่งตามแต่แม่น้องแกงก็เอาไว้ให้เป็นแนวทางแค่นั้นนะคะใหญ่ใจดีนะคะนำมาเสนอบ่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเพิ่นน่ะนะเพิ่นสิว่าเพิ่นให้ไปแล้วสิไปตีความหมายไปอีหยังไก่กระดอกกระเดียแท้น่ะนะส่ำนี้ก็หลายพอแห้งแล้วนะ <laughs> เว้าให้ฟังปากคาลืมปากคาเฮ้ยมันแม่นบ่ล่ะบัดสิว่าน่ะนะแม่นอยู่เด้อแม่น้องแกงว่าแม่น้องแกงก็มักอยู่น่ะนะ <laughs> เดี๋ยวแม่น้องแกงสิมาวิเคราะห์ตัวเลขของแม่น้องแกงให้ฟัง <laughs> คลิปหน้าบอกกันไว้เลยถือว่าวิเคราะห์ตัวเลขแม่น้องแกงให้ฟังส่วนสูตรนะคะเดี๋ยวแม่น้องแกงจะอธิบายคลิปหน้าให้ฟังนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้แม่น้องแกงก็มีแนวทางมานำเสนอเท่านี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮายังพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ